รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
你好สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Chinese Easy Talk รายการสอนภาษาจีนที่ง่ายง่ายและใครๆก็พูดได้ด้วยนะคะ วันนี้รายการของเราจะมานำเสนอตอน 10 ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยนั่นเองค่ะ ว่าแล้วมาดูที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ ประโยคที่ 1我明白了我明白了ฉันเข้าใจแล้ว ประโยคที่ 2 เติงอี้เติง เติงอี้เติง รอสักครู่ ประโยคที่ 3我同意我同意ฉันเห็นด้วย ประโยคที่ 4 还不错还不错ไม่เลวเลยสักนิด ประโยคที่ 5 再见再见แล้วพบกันใหม่ ประโยคที่ 6我很好我很好ฉันสบายดี ประโยคที่ 7 不客气不客气ไม่ต้องเกรงใจ ประโยคที่ 8 谢谢谢谢ขอบคุณ ประโยคที่ 9 你叫什么你叫什么คุณชื่ออะไร และประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคที่ 10 对不起对不起ขอโทษค่ะ เอาละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ 10 ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อย เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ยากอย่างที่คิดเลย เพียงแค่เพื่อนๆฝึกฝนพูดบ่อยๆ เพียงเท่านี้ภาษาจีนก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ แล้ววันนี้ค่ะมีกับรายการ Chinese Easy Talk ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ 再见。